สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว RAGNA นะครับผม จาก Anime World Tower Defense นะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่อง stat นะครับผมสำหรับ RAGNA ของผมก็ stat ประมาณนี้นะครับ Attack ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คอยอีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนความสามารถของ RAGNA นั่นก็คือเอ่อ Freeze and Break นะครับผมก็คือทั้งแช่ทั้งเบรกในเวลาเดียวกัน โคตรดี แล้วก็ lead ของ RAGNA คือ Sword Master นะครับผมประมาณนี้ ส่วนเอ่ออีกอย่างหนึ่งคือ ผมโคตรจะเสียดายเลยทำไมมัน วิ่เหลือไว้ทำไมเนี่ย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นคลิป full stat นะครับผม แต่อันนี้มันไม่ full มันเหลือนิดหนึ่ง ซึ่ง RAGNA นะครับผมเป็นตัวละครที่ดีมากๆ ผมเลยปลดห้าดาวให้แล้วนะ แล้วก็มี cosmetic ด้วยนะครับ cosmetic ของ RAGNA ก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยมากนะ ผมว่ามันสวยมากๆ ตอนนี้ผมก็ใช้ cosmetic นี้อยู่นะ โคตรสวยเลย โอเคผมนะสำหรับ RAGNA ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเนาะก่อนจะไปก็ สำหรับใครที่เล่นจะเล่น RAGNA นะผมแนะนำว่า lead ก็ให้ใช้เป็นตัวนี้แทนเนาะเพราะว่าเป็นตัว buff ของ lead RAGNA ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็คือ attack ร้อยสี่สิบระยะร้อยสิบแล้วก็ลดกันอีกห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมโคตรดีถ้าเกิดอัปเดตคู่กับ RAGNA นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อจะรีวิวตัวนี้ตอนคลิปหน้านะครับผมนะคลิปนี้ขอเป็น RAGNA ก่อนแล้วกัน มาดูในด่านแล้วผมว่า RAGNA จะโหดขนาดไหน ไปโชว์ความโหดกันนะครับผม ไปลุย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับ RAGNA นะครับผมเป็นตัวละครเอ่อ unit ที่วางได้ทั้งหมดสองตัวนะครับ ประมาณนี้ ไม่สามารถวางเยอะกว่านี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันโหดเกินไป ขยับนิดนึงนะครับผมอ่ะนี่มา มาดูท่าของ RAGNA เลยครับผมนะ เราจะไปกันไวๆเนาะ นี่ผมว่าท่าแรกเป็นประมาณนี้นะครับผม มันปล่อยคลื่น ออกไปนะครับผมนะ คลื่นดาบได้ไหมเนี่ย คลื่นนายเย็น <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับ RAGNA ก็ damage ไอตอน แช่แล้วแตกนะครับผมก็แรงใช้ได้เลย ซึ่งมันไม่ได้ติดตลอดนะครับผมมีโอกาสติดนะครับผมโอกาสติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ RAGNA ผมวางไปรอบแรกนะก็คือเอ่อวางไปแบบปกติเลยครับผมนะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นนะครับผมระยะห้าสิบเจ็ดแล้วก็ตีสี่วินะครับ ต่อไปครับผมนะอัพขั้นที่หนึ่งนะครับผมใช้เงิน สองพันสี่ร้อย นะครับ damage บวกให้ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับผมแล้วก็ระยะบวกให้อีกหกนะครับ อัพขั้นที่สองใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับผม damage บวกให้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เอ้ย เก้าสิบห้า นะครับผม แล้วก็ ระยะบวกให้อีกหกนะครับ โอเค ต่อไปอัพขั้นที่สามนะครับผมนั้น เอ่อ ได้ท่าใหม่มาเนาะ รูปแบบการโจมตียังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับผม ขั้นต่อไปมาดูกัน อัพขั้นที่สามครับผมใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับผม damage บอกให้ สองหมื่นสองร้อยสี่สิบสอง ระยะบอกให้อีกแปดนะครับ มาดูท่ากันว่าจะเป็นท่าอย่างไง เป็นพุ่งเข้าไปฟันหรืออะไรเนี่ย ไวจัง มีเสียงฟ้าผ่านี่ก็สปีดไปเนี่ย คิรัว <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนะ พุ่งเข้าไปน่าจะฟันนั่นแหละครับผมนะ มองไม่เห็นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปอัพขั้นที่สี่นะครับผมใช้เงิน ห้าพันหกร้อย นะครับ damage บอกให้ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ระยะบอกให้อีกห้า ต่อไปอัพขั้นที่ห้านะครับผมใช้เงิน หกพันหกร้อย นะครับ damage บอกให้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ระยะบอกให้อีกห้า อัพขั้นที่หกเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับ ใช้เงินทั้งหมดคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ damage บอกให้ สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับผม ระยะบอกให้ สิบห้า แล้วก็ cooldown บวกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า วินะครับ อ๋อ กลายเป็นทรงกลมนะครับผมนะ รูปแบบการโจมตี มาดูกันว่าเป็นท่าอะไรนะครับ อ๋อ เป็นเสกดาบออกมาทิ่มแทงศัตรูนะครับผมนะ เสกดาบมาห้าเล่มนะครับผม แต่ตีฮิตเดียว ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ อัพขั้นที่เจ็ดนะครับผม ใช้เงิน แปดพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ damage บอกให้ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสอง นะครับผม ระยะบอกให้อีกห้านะครับ อัพขั้นที่แปดใช้เงิน เก้าพันแปดร้อย นะครับ damage บอกให้ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับผม ระยะบอกให้อีกห้านะครับ อัพขั้นที่เก้านะครับผมนะ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตี เออไม่เปลี่ยนนะครับผม เป็นเอ่อวงนี้แหละ แต่ก็ใหญ่ขึ้นนะ ใช้เงินทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็ damage บอกให้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับ ระยะบอกให้อีก สิบห้า แล้วก็ cooldown บอกมาอีก หนึ่งจุดห้า วินะครับ แล้วพออัพมาขั้นนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นตีแอร์แล้วนะครับผม ประมาณนี้ มาดูท่าว่าเป็นท่ายังไงนะครับผม เป็นกระโดดลงมาทุบเหรอ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะแทงนะ สภาพเมื่อกี้มันใช้หมัดรัวมากกว่านะครับผมนะ ปุ๊บตุ่มปรึ๊ด แล้วก็ทุบอีกขั้นหนึ่งนะครับผมนะ ประมาณนี้สำหรับแรกหน้าผมก็อุ้ย แต่เหมือนจะไม่ได้ตีฮิตเดียวแล้วนะ ถ้ามันทุบหมัดหลายหมัดอย่างนี้มันคงจะต้องตีหลายฮิตแหละ ผมขอเพิ่มเลือดมอนแป๊บนึงนะครับผมนะ มาดูกันว่าตีกี่ฮิต มอนตายไปก่อนแล้วผมนะ damage ตอนเออน้ำแข็งแตกมันแรงนะครับผม อ่ะสักห้าล้านแล้วกันนะหนุ่ม อ่าเดินสุดวิโอเค หน้าล่างนะครับผมตีทั้งหมดหลายฮิตนะครับผม แล้วก็แรงมาก เมื่อกี้มอนเลือดห้าล้านนะครับผม โดนน้ำแข็งกัดกับโดนต่อยเข้าไป แทบช็อกกันเลยทีเดียวเชียว หายไปแล้วผมนะประมาณนี้นะครับ สำหรับแร็กหน้าวันนี้อัพไม่ตันนะครับผมนะมาดูกันต่อนะครับผม ต่อไปอัพขั้นที่สิบนะครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ damage ให้ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมระยะผมให้อีกสิบนะครับ ต่อไปอัพขั้นที่สิบเอ็ดนะครับผมใช้เงินเอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ damage บวกให้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ระยะบวกให้อีกสิบห้านะครับ ตันแล้วโอเคผมนะตอนนี้ก็ตันไปเรียบร้อย สำหรับแร็กหน้านะครับผมตันของผมนะครับผมอยู่ที่เอาเอ่อแร็กหน้าเป็น lead นะครับผมก็อยู่ที่ หกแสนนะครับผม damage อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับผมระยะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่เจ็ดวินาทีนะครับ สำหรับแร็กหน้าก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเรามา buff กันเลยดีกว่าเนาะ buff แรกผมนะเมอร์ลินจัดไป จากระยะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกลายเป็นสองร้อยสามสิบสามนะครับผมใหญ่ก็คือเต็ม map นั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดมาดีๆ ต่อไปคือไอดอลนะครับผมนะไอมา buff นะครับ ปึ๊บเข้าให้ damage กลายเป็นหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะโคตรแรง โอเคต่อไปครับผมนะเดี๋ยวไอโนโคจิมา buff ให้นะครับผม เพราะว่าเอ่อเผื่อมีคนถามว่าทำไมไม่เอาไม้มา buff นะครับผมก็ไอโนโคจิมันแรงกว่าเนาะ มาใช้กับแล็กหน้าได้นะครับผมก็เลยเอามานะครับ โอเค buff ติดแล้วนะครับผมจาก damage ตอนแรกมันหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นนะครับผมมาดูกันว่าจะกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็นสองล้าน สามแสนสามหมื่นนะครับผมแรงจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไอออกนะครับผมนะเอานารูโตะมา buff ให้นะครับผม แต่ก็มันไม่น่าจะแรงเยอะขึ้นขนาดนั้นนะ ผมเดาว่าน่าจะสักสองล้านสี่แสนสี่หมื่น ประมาณนี้เพราะมันบวกขึ้นมาอีกนิดเดียว มาดูกันครับผมรอไอ้สิบแป๊บนึงนะรอ buff ไอหายกันครับผม หายเร็วพ่อหนุ่ม หายแล้วผมมาดูกันปึ๊บ buff นารูโตะเข้าไปครับผมนะอ่านี่ครับผมนะประเด็นที่ผมคิดจริงๆด้วยกลายเป็นสองล้านสี่แสนสี่หมื่นนะครับ รับ damage เล็กหน้านะครับผมนี่คือเอ่อ full buff แล้วนะครับผม ตันทุกอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับวางได้ทั้งหมดสองตัว ถือว่าโหดใช้ได้เลยครับผมนะสำหรับเล็กหน้า ก็แนะนำว่าให้หากันเก็บไว้ด้วยนะครับผมนะมันเป็นตัวอีเวนต์เนาะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหมดแล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็รอเอ่อคลิปหน้าได้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะลงให้ เอ่อน่าจะไม่ได้ทันทันนี้หรอกครับผมนะก็คลิปนี้ลงไปสักพักนึงก่อนแหละ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับ